สวัสดีจ้า คลิปนี้แม่สิมาแจ้งข่าวเนาะค่ะเนาะแม่หายไปไสคือบ่ลงคลิปแม่นบ่จ้าคือบ่ถ่ายวิดีโอลงคลิปแม่นบ่ ตั้งแต่คลิปตอนนั้นอัน เอ่อน่าจะเป็นล่าสุดแม่มีคลิปเก่าแม่ก็เลยลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แม่ก็ได้นอนเบิ่งคลิปเนาะไล่เบิ่งคลิปเจ้าของจั่งซี้แหมค่ะเอ้า คลิปก็คือจั่งเป็นห้าร้อยกว่าแล้วบัดนี้คลิปก็สิงงพากันงงงงแม่นบ่จ้า คลิปอัน อันหนึ่ง คือเป็นสองร้อยกว่าอิหยังจั่งซี้แม่นบ่จ้าก็คือมันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่า แต่ก่อนนี่แม่เฮ็ดคลิปอยู่บ้านหลังเก่าบัดนี้แม่ก็เลยมาเฮ็ดอยู่บ้านหลังใหม่จั่งซี้แหมค่ะแม่ก็เลยมาเริ่มต้นใหม่อยู่บ้านหลังใหม่จั่งซี้ บัดนี้แม่ก็เลยคิดว่า อั่นทุกคนอาจสิงงง แล้วคลิปนี้แม่ก็เลยสิรวมเป็นเป็นคลิปเป็นคลิปใหม่ของแม่ก็เป็นแบบว่ารวมกันเลยเนาะค่ะสิเป็นห้าร้อยกว่าเนาะค่ะเนาะ แม่สิขอเป็นแบบ เริ่มต้นใหม่เพราะว่าแม่ สิมาแจ้งข่าวนำว่าแม่บ่สบายก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้กินนั่นกินนี่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แม่บ่ได้สะบ่สบายได้สี่ห้ามื้อแล้วค่ะทุกคนหลังจากเจ้านายเพิ่นเป็นแม่ก็มาเป็นนำ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะเนาะคันเข้าบ้านใดมันก็บ่คันบ่เป็นเบิดซุคนมันก็บ่ออกไป <laughs> ตามนั้นแหละจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าแม่ดีขึ้นจักหน่อยมีมี อ่าพลังขึ้นมานั่งเอ่อเว้าได้จักหน่อยแต่ว่าเสียงก็ยังบ่ทันได้มาเต็มที่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ไป หันไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เจ้านายเพิ่นกินได้หมดซุแนวซักผ้าซักแพรคือเก่าเด้อค่ะ เหมือนบ่ป่วย ป่วยก็เหมือนบ่ป่วยค่ะเฮ็ดได้อยู่คันเราเฮ็ดได้มันก็คือเฮ็ดได้ล่ะค่ะเนาะคันเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจั่งใดมันก็เฮ็ดบ่ได้นะคะเนาะเออนั่นล่ะจ้ะก็ดีอยู่ค่ะก็เป็นแบบว่า ตั้งแต่เกิดมาจนเฒ่าปานนี้นะคะจำความได้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยโดนแล้วจ้ะนี่แหละค่ะเที่ยวนี้นี่หนักแน่อยู่ค่ะเป็นหลายมื้อแล้วก็เป็นหนักค่ะ นะคะ ทีนี้ก็ เออ เนาะค่ะเนาะ จั่งใดมันก็ได้เป็นแล้วเราก็ เราก็ดูแลเจ้าของไปเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะจ้ะก็เลยมาแจ้งข่าวให้ฟังว่า แม่บ่สบายก็คงอีกหลายมื้ออยู่เด้อเป็นอาทิตย์พู้นรึใดบุจ้ะจั่งสิได้อั่น ไอ้ลงคลิปกินนั่นกินนี่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อก็กินได้แต่โจ๊กนี่ล่ะค่ะเนี่ย กินแนวอื่นบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง นะคะกินแล้วก็สิกินยานอนนะคะนอนอย่างเดียวมันเมื่อยค่ะพี่น้องเออ มันเป็นเมื่อยค่ะ นอนอยู่คนละห้องกับที่เลยค่ะ กับเจ้านายเพิ่นนะคะ เพิ่นก็กินแล้วค่ะ ผลไม้เพิ่นกินโจ๊กจั่งซี้บ่เป็นค่ะ แล้วก็ไปนอนแล้วก็บอกเลาเมื่อยนะคะ ต่าง ต่างคนต่างเมื่อยค่ะ อืม ร้อนอยู่พี่น้อง กินยาก หั้นล่ะจ้ะ แม่ก็เลยมาแจ้งข่าวเนาะค่ะเนาะ ลางคาเห็นลงคลิปไปใหม่นี่นะคะก็เป็นคลิปนี่แม่เว้าอยู่นี่ล่ะค่ะ แม่ก็สิรวมคลิปไปเลยนะคะเนาะ สิได้เป็นแบบว่าเป็นยอดเดียวกันเนาะค่ะเนาะ มันละเป็นสองยอด มันละเป็นแบบงงๆแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวผู้เบิ่งเพิ่นสิงงนะคะเนาะ ในช่องใหญ่มันสิเป็นห้าร้อยกว่าแล้วนะคลิปนะคะ นั่นแหละค่ะ แม่ก็เลยว่าสิลงคลิปนี้สิเป็นห้าร้อยกว่านะคะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ตามนั้นเด้อค่ะ ว่าสิว่างงว่าเป็นเป็นอั่นช่องแม่บ่ ช่องแม่นั่นล่ะจ้า แต่ว่าแม่แยกตอนแรกแม่เฮ็ดอัน เอ่อ เอ่อ เขาเอิ้นหยังเกาะค่ะ อยู่บ้านหลังเก่าเนาะ เปิด เปิดคลิปอยู่บ้านหลังเก่า แล้วแม่เรามาขายบ้านแล้ว แม่ก็เลยอยากมาต่อคลิปอยู่บ้านหลังใหม่จั่งซี้ แต่ว่าแม่บ่ได้ต่อยอดจากคลิปเก่าจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ว่าภายในช่องเพิ่นเป็นห้าร้อยแล้วแม่ก็ต้องเฮ็ดไปตามหลักฐานที่มันมีเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่นบ่จ๊ะพี่น้อง เพิ่น ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิได้บ่ได้งงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามแม่นะคะ เข้ามาเบิ่งคลิปแม่นะคะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแม่เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปนี่เด้อจ้านะคะ เพราะว่า นี่แหละจ้ะ เวลาเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาเราก็บ่ได้เฮ็ดเราก็นอนเบิ่งคลิปเจ้าของ ต้องขอบคุณหลายๆจากทางผู้คอมเมนต์เลยนะคะ ที่เข้ามาเลยนั่นอันนี้กับแม่นะคะ เอาไว้ว่าแม่เนี่ยบางทีแม่ก็บ่ได้ตอบนะคะนะคะ บางทีตอบไปก็อาจจะบางคนเพิ่นอาจสิบ่ได้เห็นคอมเมนต์แม่จั่งซี้แหมค่ะ มันก็เด้งปะเด้งกลับจั่งซี้แหมค่ะ แม่ก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ <coughs> นั่นล่ะจ้ะ <coughs> ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามแม่เพิ่มขึ้นนะคะ แม่ดีใจหลายๆเลยเด้อจ้ะ ให้เซาซะก่อนเด้อเดี๋ยวแม่สิพาออกไปข้างนอก ไปตำบักหุ่งซี้เนาะค่ะเนาะอยากกินหายเนาะตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดใส่ขนมเส้นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดนอนเบิ่งเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บค่ะน้ำลายไหลอยู่ค่ะ แต่ว่ากินบ่ทันได้ได้ค่ะพี่น้องยังมีไออยู่ค่ะพี่น้องยังบ่หายขาดกินบ่ได้ <laughs> อืมมาร้อนแท้เอาน้ำเทใส่โลดเป็นหยังล่ะหึมันกินบ่ได้ มันร้อนโอ๊ยมันอยากแหมเอาน้ำเย็นใส่โลดนี่อื้อนั่นน่ะ มันร้อนเด้เนาะอืมให้มันอุ่นๆจักหน่อยแหมมันร้อนแรงอืม ไคแหน่กว่าเก่าแล้ว อืม แต่ก็ยังร้อนอยู่ ปากเราบางเนาะ เรากินยาหลายเนาะ สิกินตำบักหุ่งได้บ่ล่ะพี่น้องถ้าเซาแล้ว มันอุ่นน่ะมันก็กลายเป็นร้อนเนี่ย คันมีผู้บ่สบาย บ่ บ่ได้ บ่ได้สบายเพิ่นก็สิบอกว่า โอ๊ย จนว่าสินี่ จนว่าสิเย็นแล้ว อืม ยังร้อนคือเก่าอยู่พี่น้อง อ่ะ นั่นแหละจ้ะ ก็เลยมาแจ้งข่าวให้รู้เนาะค่ะว่าหายไปไสคือบ่ลงคลิปใหม่ให้เบิ่งแหน่ว่าสิว่านะคะ หั้นล่ะจ้ะ แม่ก็อยากสิเว้าอยู่ค่ะแต่มื้อแรก แต่ว่ามันหั้นเว้าบ่ได้ลุกขึ้นบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง อือ หลังจากเจ้านายเพิ่นบ่สบายแล้ว เราก็มาเป็นมื้อรุ่นจั่งซี้แหมค่ะ ต่อกันเลยจั่งซี้แหมค่ะ <coughs> แม่ก็เลยบ่ได้ลุกขึ้นมาเว้าสู่ฟังนะคะ มื้อนี้รู้สึกว่าเบาจักหน่อยพี่น้อง เออ ก็เลยว่า เอ้า แจ้งข่าวให้ฟังกันนะ บัดสิว่าหายไปไสหั้นนะ ย้าน ย้านบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่สบายอีหลีจ้ะพี่น้อง บ่อยากเป็นมันก็ต้องเป็นเนาะ <laughs> มันเรียกร้อง มันอยาก มันอันนี้บ่ได้เดะ มันบอกว่า โอ๊ย อย่ามา อย่ามา มันเบรกบ่ได้เดะค่ะ <laughs> มันห้ามบ่ได้ <laughs> ซดเอาเลยพี่น้อง ใส่น้ำหลาย <laughs> จก จก หาเส้นก็บ่มีค่ะ เอาน้ำเทใส่หลายเพราะว่ามันร้อน <laughs> ร้อนแรง <laughs> อ๋อ เอาใส่อีกพี่น้องยังร้อนอยู่ ต้มน้ำร้อน ร้อนคักโพดเนาะ กินยาก <laughs> ก็สิอัดไว้ให้เจ้าของเบิ่งค่ะ เวลาเซา เออ โอ๊ยตาย เป็นขนาดนี้ติ ระ ระหว่างเสียงบ่สบายกับเสียงสบายดีนะคะเนาะ <laughs> แต่ก็เสียงดีอยู่เดะเนาะแม่นบ่ <laughs> มาเด้อจ้า จก ๆ อืม <laughs> มีน้ำมูกนะคะพี่น้อง ไข้หวัดใหญ่ มันเป็นโรคปัจจุบันนะคะพี่น้อง <laughs> ว่าสิบ่เข้าเจ้าของนะ มันมาถูกเจ้าของซะพี่น้องเอ้ยบ่กล้า แต่ว่าแม่ตรวจแล้วเพิ่นบ่มีเด้จ้ะพี่น้อง แม่ตรวจแล้วมาหาตรวจอีกซื้อมาตรวจ อยากมาซื้อมาตรวจอีกอยู่ค่ะตรวจแล้วเพิ่นบ่ขึ้นค่ะบ่มี บ่แม่นโควิดเด้ค่ะพี่น้อง มันสิเป็นไข้หวัดใหญ่ได้จั่งใดนะคะ มื้อนี้ รู้สึกว่ากินแล้ว มีรสชาติแหน่อยู่จ้ะรู้จักเค็มจักจางแล้ว แต่ก่อนมีแต่ขมอย่างเดียวแหมค่ะพี่น้อง กินอิหยังก็ขม โอเคเด้อค่ะพี่น้อง แม่ขอฝากคลิปส่ำนี้แหละจ้ะ มาแจ้งว่าบ่สบายนะคะเอาไว้แม่สบายดีแล้วแม่สิพาตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะอยากกินแห้ง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ